หวานฉ่ำไฮโซพันล้านอวยพรวันเกิดภรรยาลั่นผมเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลก เป็นการอวยพรวันเกิดภรรยาที่น่ารักสุดๆเลยค่ะสำหรับไฮโซเซนที่ได้อวยพรวันเกิดมิวที่ปีนี้อายุครบ 32 ปีแล้ว โดยโพสต์ดังกล่าวระบุแคปชั่นว่าสุขสันต์วันเกิดครับ คุณแม่คนเก่งของมาริน ขอให้มิวสุขกายสบายใจ สมหวังในทุกๆสิ่งที่หวังนะครับ หลายๆคนที่รู้จักมิวจะรู้ว่ามิวเป็นคนสบายๆเม่อๆลอยๆฮ่าๆผมก็เคยคิดแบบนั้น แต่จริงๆ ถ้าได้ลองสังเกตมิวดีๆ เขาเป็นที่คนฉลาดแล้วก็มีความสามารถมากๆที่สุดคนหนึ่ง ไม่ว่าจะในฐานะนักแสดงมืออาชีพ ภรรยาหรือแม่ของมาลิน มิวทำทุกๆหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ขอบคุณแม่แอดปูจิรา กับป๊าป๊าสุเมธเจ ที่ให้มิวเกิดมาวันนี้ 32 ปีก่อน เขาคือความสุขและก็ความภูมิใจของผม ผมเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกครับ Happy Birthday นะครับ จากแฟนคลับหมายเลข1 CR ภาพี @66 มูลนิธิ @pam.foundation